สวัสดีครับ ความจริงผมตั้งใจจะทำไว้หลายคลิปเลยนะครับมีประมาณสัก ห้าหก คลิปเป็นอย่างต่ำที่ผมเตรียมหัวข้อไว้เนี่ยเยอะจัดนะครับมี ยี่สิบสามสิบ หัวข้อ บางเรื่องเนี่ยคิดไปคิดมา ถ้าจะพูดเรื่องการเมืองพูดทัศนะทางการเมืองผมแล้วเนี่ย อืมมันอาจจะเป็นที่มาของ หลายๆคนที่มีความเข้าใจมีข้อมูลทางการเมืองที่มันแตกต่างจากผมเนี่ย ก็จะเข้ามาคอมเมนต์ทำให้เสียบรรยากาศเปล่าๆ เรื่องการเมืองก็เลยเป็นเรื่องที่ผมพูดค่อนข้างน้อย แต่ถ้า ถามในใจผมจริงๆแล้วเนี่ยผมมีความชื่นชอบนักการเมืองคนไหนบ้างที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ชื่นชอบใครสักคน ผมหาใครที่มันมันดีแบบจริงจังไม่ได้เลย ถ้าคาดหวังตอนนี้เนี่ยก็คือว่า ถ้าจะมีนักการเมืองที่มีคุณภาพมากๆเลยนะครับผมอยากได้นักการเมืองที่จะไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน เพื่อจะตรวจสอบแล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพจริงๆตั้งใจทำงานเพื่อตรวจสอบจริงๆแล้วก็หาหลักฐานมามาเล่นงานรัฐบาลนะครับ คือผมรู้นะว่ารัฐบาลชุดนี้ก็มีโกงนะครับพี่น้องมันไม่มีใครขุดลูกเรื่องพวกนี้ขึ้นมา ผมเลยมองว่า ไอ้การที่คุณเล่นแล้วคุณก็ไปแตะเรื่องโน้นบ้างเรื่องนี้บ้างโดยที่คุณไม่ได้มาทำหน้าที่คุณคืองานหลักก็คือการตรวจสอบหรือการที่คุณทำงานนิติบัญญัตินะครับ พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็มองว่า วันๆพวกคุณเล่นแต่การเมืองน้ำเน่านะครับคุณเอาแบบจับให้มั่นคั้นให้ตายอย่างในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับที่มีการเล่นงานนักการเมืองหลายๆคนจน เอาเข้าคุกได้นะครับแล้วก็หลายคนก็หนีไปเนี่ยนะครับผมอยากได้คนที่มีฝีมือที่ขนาดที่ หาตัวที่มาเนี่ยมามาจับมาขุดพวกนี้ ออกมาลากไส้มันออกมานะครับ ผมมองบอกเลยว่าไม่มีใครนะถ้าวันนี้เนี่ยถ้ามันเป็นสินค้า ให้ผมซื้อเนี่ยผมไม่ซื้อสักตัวนะครับบอกตรงแต่ว่าเออถ้าใครที่เคยทำงาน โดยเฉพาะการขุดข้อมูลฝ่ายตรงข้ามมาแล้วก็มาเล่นงานจนกระทั่งเอาพวกนี้ไปถึงที่สุดได้นะครับ แบบนี้น่าสนใจ คือถ้าฝ่ายค้านไม่ทำหน้าที่ตัวเอง ผมว่า ฝ่ายรัฐบาลแม่งโกงสบายนะครับ ชุดนี้ผมก็ว่าโกงอ่ะมีโกงนะครับเพียงแต่ว่าคุณจับไม่ได้เนี่ย แล้ว แล้วจะยังไงอ่ะ นี่นี่ขนาดไม่เข้าการเมืองก็เยอะเลยอันนี้มาก่อนเกมนะครับ ก่อนเกม นะครับเป็นเกมสำคัญมากนะครับเกมนี้นี่เป็นตัวตัดสินเลยแล้วก็เป็นเป้าหมายที่ผมหวังไว้เป็น first option เลยนะครับ ถ้าจัด priority นี่คือเบอร์หนึ่งของผมแหละนะครับคือเกมที่บุกไปเยือน Manchester City ที่ Etihad Stadium นะครับเกมนี้เนี่ยจะเล่น วันที่สิบ เมษายนนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากเกมนี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยจะต้องไปเล่นใน ยู ซี แอล วันพุธนะครับ เกมนี้เตะตอนสี่ทุ่มครึ่งครับบอลจบก็ประมาณสักเที่ยงคืนนิดๆนะครับผมทำคลิปเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็ประมาณสักตีสองอ่ะนะครับกว่าจะเสร็จนะครับ ก็มาดูกันว่าทั้งสองทีมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูจากผลงาน head to head ก่อนนะครับเจอกันยี่สิบเกมหลังนะครับแมนซิตี้เนี่ยชนะเราได้เจ็ดเสมอสี่ liverpool เนี่ยชนะได้เก้านะครับ แต่ถ้ามาดูเฉพาะห้าเกมหลังเนี่ยตัวเลขเราจะรู้สึกว่าเออว่าใจแป้วเหมือนกันนะครับเพราะ แมนซิตี้ชนะห้าเสมอสองแพ้หนึ่ง อ่ะทีนี้มาดูซิว่าในห้าเกมหลังเนี่ยนะครับ มันมีรายละเอียดยังไงมันจะได้เห็นภาพนะครับ เกมที่ liverpool เนี่ยเสมอแมนซิตี้ สองสอง ก็เกิดซีซั่นนี้แหละนะครับเกิดวันที่สามตุลาสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับที่เพิ่งผ่านมานะครับ เสมอแบบน่าเจ็บใจนะครับเรายิงนำด้วยนะครับแล้วก็ เกมถัดมาเนี่ย liverpool แพ้แต่แพ้ในซีซั่นที่เรามีผู้เล่นเจ็บเยอะจนกระทั่งเราทำได้แต้มสูงสุดแค่หกสิบเก้าแต้มแล้วก็เข้าป้ายอันดับสามเนี่ยนะครับ เกมนั้นเนี่ยแพ้ไปหนึ่งต่อสี่นะครับแพ้ในบ้านเลย แล้วก็ เล่นกันในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ช่วงท้ายซีซั่น ก่อนที่ liverpool จะมาเข้าเบรกในที่เอาคู่เซนเตอร์ฮาฟ ตัวที่ปล่อยยืมแล้วก็ไปดึงตัวกลับมาแล้วก็เอาลิสวิลเลียมนะครับเด็กจาก ยู ยี่สิบสามนะครับขึ้นมาเล่นจับคู่กันแล้วก็เข้าเบรกสิบเกมหลังเนี่ย ไม่แพ้เลยแล้วก็เสมอ สองชนะแปดนะครับก็เข้าป้ายเป็นที่สามได้แบบ หน้าตาเฉยนะครับ ก็ ซีซั่นนั้นเนี่ยบอกตรงว่า ดูแลเซ็งนะครับ แล้วก็เกมที่ liverpool บุกไปเสมอนะครับ หนึ่งหนึ่ง ก็เกิดวันที่แปดพฤศจิกาปีสองพันยี่สิบแล้วก็ย้อนกลับไปอีกในปีสองพันยี่สิบอีกนะครับในช่วงที่ โควิดมันเข้าแล้วนะครับลงเล่นโดยที่ไม่มีผู้ชมในสนามด้วยนะครับ liverpool ก็ไปแพ้แมนซิตี้สี่ประตูศูนย์วันที่สองกรกฎาคมนะครับสองพันยี่สิบนะครับแล้วก็ ย้อนกลับไปโน่นเลยปีสองพันสิบเก้าเนี่ย liverpool เนี่ยชนะแมนซิตี้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ วันที่สิบพฤศจิกาสองพันสิบเก้านะครับ ดูจากตารางเนี่ยนะครับแมนซิตี้ตัวนี้ก็อยู่ อยู่อันดับหนึ่งบนตารางนะครับนำเราอยู่หนึ่งแต้มเล่นสามสิบเกมชนะยี่สิบสามมากกว่าเราหนึ่งเกมนะครับเสมอสี่แพ้สาม ได้เจ็ดสิบเสียสิบแปดนะครับเสียประตูน้อยสุดนะครับ ลูกได้เสียบวกห้าสิบสอง แต้มมีเจ็ดสิบสาม ส่วน liverpool เองเนี่ยเล่นเท่ากันนะครับเรา ชนะยี่สิบสอง เสมอหกแพ้สองยิงไปเจ็ดสิบเจ็ดเสียยี่สิบเสียมากกว่าแมนซิตี้สองลูกแต่ยิงได้มากกว่าแมนซิตี้เนี่ยเจ็ดลูกเพราะฉะนั้นลูกได้เสียเราเนี่ยนะครับก็มากกว่าแมนซิตี้เนี่ย ห้าลูกนะครับก็มีอยู่ลูกได้เสียบวกห้าสิบเจ็ดนะครับ แต้มน้อยกว่าแมนซิตี้หนึ่งแต้มก็มีอยู่เจ็ดสิบสองแต้มอยู่อันดับสองหายใจลดต้นคอแมนซิตี้อยู่นะครับเกมนี้ ก็ต้องมาลุ้นว่าผลงานจะเป็นยังไงดูผลงานในบ้านแมนซิตี้ก่อนนะครับ เฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสิบสี่เกมที่เล่นในบ้านนะครับชนะสิบเอ็ดเสมอหนึ่งแพ้สอง แมนซิตี้เนี่ยแพ้ในบ้านสองเกมนะครับน่าจับตามากนะครับ แล้วยิงได้สี่สิบเสียสิบนะครับลูกได้เสียบวกสามสิบ แต้มมี สามสิบสี่แต้ม เอาเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยเป็นรอง liverpool นะครับ liverpool อยู่อันดับหนึ่งแมนซิตี้อยู่อันดับสอง เกมเยือนนะครับเกมเยือนแมนซิตี้ดีกว่านะครับ liverpool เนี่ยอยู่อันดับสองในเกมเยือนนะครับ ลงเล่นสิบห้า ชนะสิบ เสมอสามแพ้สองนะครับในเกมที่แพ้เนี่ยเราแพ้ในเกมเยือนทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ยิงไปสามสิบแปดน้อยกว่าแมนซิตี้เนี่ย สองลูกนะครับเสียสิบสามลูก ก็เสียมากกว่าแมนซิตี้ที่เล่นในบ้าน ไปสามลูกนะครับเพราะฉะนั้นเรามีลูกที่เสียน้อยกว่าแมนซิตี้ห้าลูกนะครับมีอยู่ยี่สิบห้าลูก แล้วก็มีแต้ม สามสิบสามแต้มถ้าเทียบแต้มในบ้านของแมนซิตี้เนี่ยมีสามสิบสี่แต้ม liverpool เนี่ยเกมเยือนเนี่ยเรามีสามสิบสามแต้ม ก็ถือว่าเป็นผลงานที่สุดยอดมากๆนะครับ จากนักเตะนี่นะครับคาดการณ์ว่าแมนซิตี้เนี่ยนะครับน่าจะจัดตัวผู้เล่นเอาชุดที่ลงเล่นใน ยู ซี แอล นี่แหละครับเอเดซอน อาเก้เนี่ย ไปเล่นทางซ้ายนะครับแบ็กซ้ายแล้วก็ลาปอตสโตนนะครับแล้วก็ซันเซโล มาเล่นแบ็กขวานะครับแล้วก็แดนกลางก็กุดูกันโรดี้ เดบรอยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าโฟเดนเนี่ยน่าจะได้ลงตัวจริงนะครับแล้วก็ แบร์นาโดแล้วก็เซอร์ลิงนะครับผมคิดว่าข้างหน้าเนี่ยน่าจะใช้ตัวคล่องๆเพราะ liverpool เนี่ยเป็นทีมที่ยืน high line เขาจะใช้ผู้เล่นเร็วๆเนี่ยวิ่งทะลุนะครับ ไอ้ เกมก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับโฟเดนเนี่ยนะครับก็ฉีกผู้เล่นเรากระจุยเพราะความเร็วเนี่ยเหนือกว่าเยอะนะครับ ก็คงจะต้องมีการวางตัวไว้เพื่อที่จะจัดการกับโฟเดนนะครับว่าหาตัวที่มี speed ความเร็วที่มันมากพอนะครับมาจัดการกับโฟเดนนะครับ ส่วน liverpool เองเนี่ยน่าจะจัดตัวตามนี้นะครับแนวรับเนี่ยกับผู้รักษาประตูน่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดแล้วเป็นอลิซงเป็นเทรนต์ เป็น มาติป ฟันได ร็อบโบ แดนกลางเนี่ยถ้าดูจากการเปลี่ยนตัวใน ยู ซี แอล ที่บุกไปเยือนเบนฟิก้าเนี่ย ก็ลุ้นแค่ฟาบิโยว่า อาการจะเป็นยังไงนะครับถ้าไม่มีอะไรเนี่ยก็คิดว่าแดนกลาง น่าจะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยแล้วก็เตียโก้คันเทล่านะครับ ข้างหน้าก็แน่นอนนะครับผมยังคิดว่ายืนพื้นเนี่ย น่าจะเอาโมลงอยู่เพราะว่าโมเนี่ยถูกเปลี่ยนออกก่อนก็แสดงว่า สภาพร่างกายเนี่ยน่าจะสดพอที่จะมาเล่นในเกมนี้นะครับ ฟิมิโน่ก็เป็นตัวสำรองลงไปเพราะฉะนั้นฟิมิโน่เนี่ย ถ้าลงไปจะช่วยในแดนกลางได้ดีก็คิดว่าฟิมิโน่เนี่ย ลงในเกมนี้นะครับแล้วก็มาเน่นะครับ ก็น่าจะเป็นชุด สามทหารเสือชุดหลัก เอฟ เอส เอ็ม น่าจะเป็นตามนั้นนะครับเพราะมาเน่เนี่ยนะครับก็ ถูกเปลี่ยนออกก่อนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้อยู่เต็มเกม ก็เป็นผู้เล่นที่มีสภาพความสดทั้งสามตัวเนี่ยอยู่ในระดับที่น่าพอใจ แนวรุกของ ทีมเจ้าบ้านนะครับผมยังคิดว่ามีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเพราะว่าถ้าดูการเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนตัวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเปลี่ยนแนวแดนหน้าแหละเยอะสุดแล้วนะครับแล้วก็ เป๊ปเนี่ยไม่ค่อย rotation ผู้เล่นสักเท่าไหร่นะครับ และจากผลงานที่ เป๊ป เอาชนะแอตเลติโกมาดริดได้แค่หนึ่งประตูศูนย์เนี่ยนะครับมันทำให้มีโจทย์คาใจอยู่ว่า ในเลขสองเนี่ยนะครับจะต้องบุกไปเยือนเนี่ยนะครับมันคงมีอะไรที่ ไม่ง่ายรออยู่รออยู่เยอะเลยนะครับและงานหนักอยู่แน่นะครับหลังจากเกมนี้นะครับผมคิดว่าการเจอกับ liverpool เนี่ยนะครับผลที่เจอกับ liverpool เนี่ยจะส่งผลใน ยู ซี แอล ในเลขสองมากๆเลยถ้าแพ้ liverpool เนี่ยนะครับโดมิโนเนี่ยมันจะไปสะเทือนในเกมที่บุกไปเยือน ที่กรุงมาดริดนะครับ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่า เกมนี้เนี่ย ถ้า liverpool ชนะเนี่ยนะครับมันจะทำให้ระบบหรือทางจิตวิทยาเนี่ยผู้เล่นของทางฝั่งแมนซิตี้แล้วก็เป๊ปเองเนี่ยนะครับ จะส่งผลเป็นโดมิโนในรายการต่อๆไปอย่าลืมว่า liverpool เนี่ยจะต้องเจอแมนซิตี้อีกเกมหนึ่งอย่างน้อยนะครับ ใน เอฟ เอ คัพนะครับ และไอ้เกมนั้นถ้าถามว่า ถ้าเกิดผลลัพธ์ออกมายังไงเนี่ยผมว่าถ้ามันไม่ชนะนะ ก็ยอมรับได้นะถ้าใน เอฟ เอ คัพนะ คือผม โฟกัสที่ ยู ซี แอล กับ premier ลีกมากสุดแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากชนะหมดแหละนะครับ โดยเฉพาะเกมแรกเสมอกัน สองสอง แล้วทีนี้ พอย้อนกลับไปดูทีมที่เป๊ปเอาชนะไม่ได้ในเกมแรก เกมที่สองเนี่ยผลลัพธ์ ไม่เสมอก็แพ้นะครับ ไม่ว่าเจอเซาท์แฮมป์ตันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เจอพาเลสก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเออว่ะ liverpool เนี่ย ถ้ามองจากตรงนี้ มีความเป็นไปได้สูงว่า liverpool ถ้าเจอกับแมนซิตี้เนี่ยอย่างแย่ก็คือเสมอนะครับอันนี้เทียบเคียงกับผลงานเวลาเจอทีมอื่นแล้วเอาชนะไม่ได้นะ แต่ผู้เล่นที่ยังต้องจับตาดูมากๆเลยก็คือเควินเดอบรอยน์โฟเดนแล้วก็เซอร์ลิงเซอร์ลิงเนี่ย ไม่ได้กลัวเรื่องอันตรายในเรื่องอื่นแต่กลัวเรื่องความเร็วนะครับเพราะว่า line defense ของ liverpool เนี่ยนะครับจะยืนสูงนะครับแต่เชื่อว่าแบ็กสองข้างเราอ่ะ น่าจะไม่ได้ดันสูงมากนักนะครับโดยเฉพาะจอร์โบเนี่ยนะครับจะต้องมาคอยเก็บ โดยเฉพาะบอลบอลที่มันหลุดคู่เซนเตอร์ ตัวใหญ่วิ่งเร็วก็จริงแต่ว่าการกลับตัวการออกตัวเนี่ยนะครับปฏิกิริยาเนี่ยมันจะสู้ผู้เล่นตัวเล็กๆไม่ได้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ เกมนี้ถ้า liverpool บุกไปแล้วแพ้จบเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เกมนี้เนี่ย ถ้าเสมอเนี่ยยังได้ลุ้นต่อนะครับแต่ว่าโอกาสยากขึ้นแต่ชนะนี่นะครับผมมองว่ามันจะสะเทือนหมดเลยระบบของ แมนซิตี้เนี่ยนะครับ ทั้งผู้เล่นทั้งกุนซือเนี่ยผมว่ามีผลทั้งจิตวิทยาหมดนะครับมันจะรวนไปในรายการอื่นๆหมดเลยนะครับ ก็ต้องจัดตัวดีที่สุดแหละในเกมนี้นะครับ คีย์สำคัญก็คือเกมรับ ต้อง ไม่เติมสูงจนเกินไปนะครับ แล้วก็ พื้นที่หลังลายเนี่ยนะครับคือจุดที่เป๊ปเนี่ยก็พยายามโจมตีทีมเราอยู่แล้วนะครับ ด้วยการ การทำชิ่งเนี่ยระหว่างสเตอร์ลิงเดบรอยนะครับโฟเดนเดบรอยเนี่ยนะครับการทำชิ่งของผู้เล่นของแมนซิตี้เนี่ยโดยที่บอลเนี่ยนะครับจะไปอาศัยเดบรอยนะครับเป็นคนที่กำหนดบอลบอลจังหวะต่อไปนะครับ แล้วก็การสอดก็ในกรอบเขตโทษของเดบรอยก็อันตรายนะครับตอนนี้เดบรอยคือผู้เล่นที่อันตรายที่สุดแล้วของทางแมนซิตี้ ก็มาดูกันว่าเนี่ยเราจะมีวิธีการจัดการกับเดบรอยยังไงนะครับก็เน้นการเข้าทำเร็วแล้วก็ต้องชัวร์นะครับ แนวรุกต้อง press ใส่เชื่อว่า liverpool เนี่ยนะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่จะยิงนำก่อนนะครับ ถ้าให้ทายสกอร์เนี่ยนะครับ ด้วยความลำเอียงบอกตรง liverpool เนี่ยนะครับชนะในเกมนี้หนึ่งประตูต่อสองนะครับ ก็คือชนะในส่วนต่างหนึ่งประตูนะครับ แต่ถ้า อะไรเป็นใจเนี่ยนะครับมีอาจชนะขาดมากขึ้นแต่บอลจังหวะสุดท้ายของผู้เล่น liverpool เองมันไม่ค่อยชัวร์นะครับก็เลยไม่อยากคาดหวังว่า เราอะนะครับจะชนะแมนซิตี้แบบขาดๆและจริงๆพอย้อนกลับไปดูแมนซิตี้เองก็มีปัญหาในจังหวะสุดท้ายเหมือนกัน ซีซั่นนี้เนี่ย ไอ้ประเภทที่ยิงแบบ ห้าหก ลูก เป็นปกติเนี่ยน้อยมากนะครับแม้ว่าเจอทีมลองบอลเยอะๆก็ตามนะครับ ตัวแปร ที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษก็คือผู้ตัดสินโดยเฉพาะโจทย์เก่าของคล็อปด้วยนะครับก็คือพอลเทนี่ดูแล วี เอ อาร์ ด้วยนะครับคล็อปเนี่ย บ่น พอลเทนี่เยอะสุดแล้วนะครับ แล้ว ผู้ตัดสินตัวหลักนะครับ ก็แอนโทนีเทเลอร์เนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ มีพื้นเพเป็นคนที่เกิดในเมืองแมนเชสเตอร์นะครับเทนี่เนี่ย ก็เป็นคนที่มีพื้นเพเกิด ย่านๆนั้นนะครับอยู่ในเขตปริมณฑล ของเมืองแมนเชสเตอร์ การจัด ผู้ตัดสินที่มันมีความผูกพันกับถิ่นอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ต้องทำใจนะครับ ถ้า คิดจะประสบความสำเร็จคิดจะเป็นแชมป์เนี่ยนะครับ เงื่อนไขแบบนี้เนี่ยมันยังไงมันก็ต้องเจอนะครับไม่เจอในรายการแบบพรีเมียร์ลีกก็เจอในรายการบอลทั่วยุโรปมีโอกาสแน่ครับ สวัสดีครับ